สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชม Modern Luxury Townhome 3 ชั้น โครงการ Nirvana ศรีนครินทร์พระราม 9 สภาพใหม่ตกแต่งสวย ราคาต่ำกว่าตลาด ที่ตั้ง ถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้า แขวงสะพานสูง เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร รายละเอียดทาวน์โฮม เนื้อที่ 30.9 ตารางวา 3 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 285 ตารางเมตร 2 ห้องนอน พร้อม Built-in Walk-in Closet 5 ห้องน้ำ ห้องอเนกประสงค์ ห้องแม่บ้านพร้อมห้องน้ำในตัว จอดรถได้ 2 คัน แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์บิวท์อินทั้งหลัง ชุดผ้าม่านและมุ้งลวดทั้งหลัง โคมไฟและไฟดาวไลท์ ไมโครเวฟและตู้อบ ทีวี 55 นิ้ว 2 เครื่อง จอฉายโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่สำหรับดูหนัง แอร์ 6 ตัว ประตูรั้วรีโมทบานพับ ประตูเข้าบ้านแบบ digital door lock ติดตั้งระบบสัญญาณกันขโมย โถงใหญ่ห้องนั่งเล่นเพดานสูง 6 เมตร โล่งโปร่งสบาย ติดตั้งกันสาดกันฝนเสริมทั้งโรงจอดรถและด้านหลังบ้าน จุดเด่น หน้าบ้านหันทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนกลางคลับเฮาส์ฟิตเนสและสระว่ายน้ำห่างจากบ้านเพียงไม่กี่ก้าว อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ สวนหย่อมร่มรื่นจากต้นไม้ หน้าบ้านไม่โดนบดบังทัศนียภาพ ทำเลใจกลางพระราม 9 ศรีนครินทร์ ติดถนนรามคำแหง 24 ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิเพียง 10 นาที ทางด่วนสามารถทะลุไปพัฒนาการและสวนหลวงตัดใหม่ สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีศรีกรีฑา สถานที่ใกล้เคียง ห้าง The Park Brighton College Bangkok ห้าง The Nine และตลาดเสรีมาร์เก็ต โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ โรงพยาบาลรามคำแหง นัดชมและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อคุณบิวตี้ 0837959415 หรือแอดไลน์ที่ @thpropertyinvestor